อนก่อน
วันนี้นะครับเป็นการประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ วัดเขาห้วยแห้งนะครับ ก็ตอนนี้
อันนี้พัดจีนปีสี่ห้านะครับ
อ่าปีพระจีนปีสี่ห้าของจันอิด
ของอาจารย์ ครับ
นะครับวัดจุฬามณีก็รวบรวมชนวนมวลสาร
อันนี้เป็น
นะครับ
ปีห้าห้า
เกจิเกจินี้บอกได้เลยนะครับ ว่าร้อย
ปีห้าห้านี่เป็นเป็นเป็นรุ่นรุ่นสองหรือรุ่นสามไม่แน่ใจนะครับ
ครับร้อยแปดองค์นะครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นรวยเงินรวย
อ่า
นี่ครับมีโค้ดมีอะไรละ
ทองนะฮะ
ครับ
แน่นอนครับ
อ่า
อันนี้ของแท้งั้นที่เรามาไม่มีเกนะครับ
ครับที่มีที่มีมานี่
อ่ามวลสารมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูอ่า
ทุกพระเกจิ
ดูนะครับ
พี่โก้นะครับพี่โก้ขุนแผน
คณาจารย์
ครับ
แนะนำนะครับ อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นเหรียญล่าสุดคือเหรียญเจริญพรจำปีเจริญพรนะครับ
อ่า จำปีเจริญพรนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งมวลสารนะครับ
อ่าหนึ่งมวลสารเป็น
สารนะเดี๋ยวเราย้อนใหม่อันนี้
ครับ
ก็เป็นจำปีเหมือนกันนะครับ ปีหกสาม
อ่าเป็นจำปี
ปีหก
ปีหก
อันนี้ว่า
สามวัด
สามนะครับ
เขาเรียกว่าย้อนหนึ่ง
จุฬามณี
อ่า ย้อนหนึ่งนะครับ
ครับย้อนหนึ่ง
ครับจน
ที่เรียกเรียกกันย้อนหนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้พัดจีนปีสี่
ก็
อันนี้พัดจีนปีสี่ห้า
ห้า ครับ
ครับถือว่าจัดหนักนะครับ
นะครับ อีกหนึ่งมวลสาร
ครับ
จัดหนักจัดหนักจัดเต็มนะครับ
หนึ่งมวลสาร
จัดให้เป็นตำนานนะครับ จัดให้เป็นประวัติศาสตร์
อันนี้
อันนี้ปีห้าห้า
นะครับก็วันนี้
ไม่แน่ใจว่าปีห้าห้าจะเป็นรุ่นสองหรือรุ่นสามนะครับ
หลวงตาสัญญานะครับ
ปีห้าห้านะครับ
แต่เป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์ใหญ่
กัมมสุทโธนะครับวัดกลางบางแก้วมาเป็นเจ้าพิธีนะครับใน
นี่ครับมีโค้ดมีอะไร
ครับผมเจ้าพิธี
ของรับประกัน
การครั้งนี้
ก็มีอ่าหลวงตาสัญญานะครับ
ก็กำลัง กำลังเรียกว่าสวดถอน
แล้วก็มวลสารทีเด็ดนะครับ
นะครับจะสวดถอน
ก็เป็นอ่า
นี่ครับ พระขัน
พระขันเก่านะครับ
อันนี้เป็นของเจ้าเมืองเก่าทางทาง
ของเจ้าเมืองเก่า
เจ้าเมืองเชียงใหม่
ใต้
อ่า ครับผม
อ่ะ
ทางใต้ทางใต้
ทางใต้
ทางใต้
เจ้าเมืองทางใต้
ทางใต้นี่อาจารย์พลมอบมา
ครับ
ครับผม
จานมาเรียบร้อยนะครับ
นะฮะทางจันพลอาจารย์พลเขาเรียกกิจ
ของ
จิตครับ
อาจารย์พลนะครับ
อ่ากิจประจำประจำตระกูล
มอบให้มานะครับ
อันนี้เป็นแผ่นที่
ประจำ
แล้วก็แผ่นมวลสารนะครับ
อาจารย์อิด ท่านลงมาให้
อาจารย์อิฐท่าน
ลงมาให้นะครับ
ได้เจิมไว้นะครับ จานไว้ให้เราด้วยนะครับ
ครับอาจารย์พลหรือเราเรียกกันพ่อท่านพลนะครับเตเตชะพโรนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เห็นอย่างเงี้ย
วัดเขาห้วยแห้ง
ครับ
อันนี้คือเอ่อเป็นพระบูชาเก่าอายุ 400 กว่าปี
อ่าครับผม
เราได้หลอมเป็นรูปหล่อหลวงปู่บุดา
ครับ
เรียก
ช่วง
หัน
ได้ว่า
นั้นเราจะ
ภูเขา
เราเหลือจาก
มวลสารแน่นๆ
หันภูเขา
มวลสารเป็นมวลสาร
เลยนะครับ
เอามาเอามาเป็นเนื้อหา
เอามาเป็นมวลสารต่อ
ครับ
นะครับ เอาเป็นเอามาเป็น
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อหา
400 กว่าปีพระพุทธรูปที่
กระสายเชื้อนะครับ
ครับผม
ว่า
มวลสารเนื้อเก่านะครับ
ชำรุด
400 กว่าปีนะครับ
ครับ
ซึ่งใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็คือมวลสารเด็ด ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผม
ก็ดูนะครับ เนี่ย จะเห็นว่า อันนี้อันนี้ยังไม่หมดนะพอดีโต๊ะเราเล็กไป
อ่า ครับผมโต๊ะเล็ก
ครับก็ยังมี
ยังมีอีกนะครับมี
ไปนะครับมวลสารยังไม่
ยัง
อีกเยอะ
หมดนะครับ
มียังมีนอก
มวลสารรุ่นนี้
นอกจากโต๊ะนี้อีกนะครับ
ซึ่งอันนี้จะเตรียม
ครับ อ่า
นะครับ อ่านี่โชว์
เจ้าพิธีนะครับ ก็เป็นหลวงตาสัญญานะครับ
วัดกลางบางแก้ว
วัดกลางบางแก้วนะครับ ท่านได้
เจ้าตำรับเบี้ยแก้นะครับ
เรียกเรียกกันว่าหลวงตาคงนะครับ
อ่าครับผม เจ้าตำรับ
เรียกกันเรียกกันหลวงตาคงนะครับ
เบี้ยแก้นะฮะ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ
อืมชินบัญชร ครับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ครับ
บันทึกเอาไว้นะครับ
ผมจำไว้เลยนะครับ ผมไลฟ์สดนี้ก็จะเป็นการแนะนำ
วันวันนี้วันที่ยี่เอ่อวัน
นะครับมวลมวลสารที่เราจะทำรุ่น อ่าเหรียญจำปีนะครับ
ด้วยเงินด้วยทอง
รุ่นรวยเงินรวยทองนะครับผม
วันวันนี้ยี่สามนะยี่สามกุมภา
วันที่ยี่สิบสามครับ
ครับวัน
ครับ วันพุธที่ยี่สิบสามวันแข็งครับ
วันพุธที่ยี่สามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งวัตถุมงคลนี้ครับผมเราจะ
นะครับ
อ่า
ก็เวลาบ่ายๆวันนี้วันนี้ดีครับแดดจ้าดีครับ
จัดตั้งจัดสร้างขึ้นมานะครับผม โดยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีท่านอุปถัมภ์นะครับ
ครับ
ให้จัดสร้างนะครับอ่าเพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างถวายอุโบสถนะครับ ณวัดเขาห้วยแห้งจังหวัดตรังนะครับผม
นะก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้จัดเตรียมเอาไว้ละ
อันนี้คือเตานะครับ
ครับ
อันนั้นจะเป็นเตาหล่อเตาอันนี้
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุก
ที่จีบ
ครับ
ท่านที่มียอดนะครับ ที่มียอดอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ยอดไปแรงมากนะครับผม
อันนี้ สร้าง สร้างจริงจัดจริงนะครับไม่มีดราม่า
ก็เต็มครับ ก็เต็ม
ครับผมยอดเต็มไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นะครับไม่มีดราม่าอย่างอย่างที่เราประสบพบเหตุกันอยู่ในอยู่ในเฟซที่มาโจมตีกันนะครับ สบายใจได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแหมมันจะทำไปเพื่ออะไรนะ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจเจตนารมณ์เหมือนกันนะครับ คุณต่างคนก็ต่างสร้างกันไปอะไรกันไป ต่างคนก็ต่างเล่นหากันไปอะไรกันไป ก็ช่วยเหลือศาสนา
ครับมวลสารตรงนู้นก็จะเป็นมวลสาร
นะครับ ก็ไม่รู้จะมานั่ง
ต่างๆนะครับ ที่เป็นมวลสารเก่านะครับ
แต่
เรา
ไม่นั่งโจมตีกันนะครับ ขออภัยนะครับ
ที่หลักๆคือเราไปที่เชียง
ก็ต้องพูดกันตามตรงกันอย่างเงี้ยนะฮะ
เราไปที่เชียงใหม่แล้วก็
อ่า
ก็จดจำเอาไว้นะเวรกรรมมันตามทันนะครับ
ไป
คุณทำอะไรกับใครเขาไว้เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาที่คุณแล้วคุณก็อย่าร้องนะ
เอ่อมวลสารจากเชียงใหม่ครับเอ่อเรียกว่าสี่ภาค
อ่ามวลสารสี่ภาคเลยนะครับผมที่เรานำมา
ครับ นะครับอย่าร้องอย่าร้องกันทีหลังนะฮะจริง
จาก
ๆเรารู้ตัวนะ
อ่าวัดเกจิที่ดัง ๆ นะครับ
นะครับ จริง ๆเรารู้ตัวอยู่นะครับว่าเป็นใครแต่เราพูดไม่ได้เดี๋ยวจะโดนข้อหา
แล้วไป ไปที่เชียงใหม่เอ่อครูบา ครูบาท่านบอกว่าไงนะรุ่นนี้นะ
นะครับข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ
รุ่นนี้จะดัง
จริงๆมันมีหลักฐาน
รุ่นนี้จะดังแน่นอน
ท่านจับ
มันมี
ครับผม
แค่จับเหรียญ
แหมวงการมันแคบนะครับ
ของแรกเลยอะครับ
ครับ
แต่บอกว่าบอกว่ายังไม่ได้เสก
วงการมันแคบนะครับ
ครับ
นะฮะกล่าว
เอาไปให้ท่านพิจารณาดูนะครับ ท่านบอกว่ารุ่นนี้ดังแน่นอนนะครับ
กล่าวขวัญกล่าวถึงกันเนี่ยเขาก็รู้กันหมดแล้ว ประเมินประมาณได้เลยนะครับ
ครูบาครูบานาถนะครับ
นะครับ
เออเป็นไม่ใช่ครับเป็นครูบาที่วัด
ท่านดู
เอ่อ
ก็ผมขออนุญาต
เจดีสถานแต่ชื่อว่าครูบ
อ่า
อนุญาต
า
ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อะไร เป็นลูกศิษย์ครูบาคำคำคำปัน
อ่า เป็นเป็นลูกศิษย์ของครูบาคำปันนะครับ ที่วัดเจดีย์สถานที่เชียงใหม่.